เอามาครับ พาทุกท่านมาชม รถบรรทุกอ้อยดันเขาครับ โอ้ย มาครับ เจอกันโค้งแรกครับ ทีเด็ดเนาะตรงนี้ อุ้ย หมากขึ้นมาเลยครับ มาได้ถูกที่ถูกเวลาพอดีครับ FXZ 360 ครับ อุ้ย ดันเขาครับ ลูกผ่าหน้าครึ่งครับ อู้ อ้อยเรียงลำดีมากครับ โอ้ เสียงลั่นเลยลูกพี่ โอ้ ใช้ได้เลยครับ ใส่อ้อยนี่ดีมากครับ ใส่อ้อยดีมากเนาะ แจ๋วแจ๋ว ใส่อ้อยสวยมากครับ ใส่อ้อยสวยเนาะ ลูกสามคานครับ เอา เลี้ยงรอบไปเรื่อยๆ ครับ 360 ครับ ชุดช่วงล่างนี่ 8 น็อตครับ ลูกผ่าหน้าครึ่งครับตัวนี้ อู้ เสียงลั่นครับ ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งใบครับ ใต้ท้องเนาะ โค้งแรกครับที่ผาเกิ้งเนาะ เดี๋ยวไปชมโค้งต่อไป ดูให้สุดครับ โอ้ จังหวะส่งนี่ก็พอได้อยู่ครับ กลัวแต่ความร้อนขึ้นเนาะ เร่งมากๆ ต้องตามรอบไว้ครับ เอา รอดูโค้งต่อไปครับ เอามาดูทีเด็ดครับ แต่งองค์ทรงเครื่องครับ สับแล้วยัดมาแล้วครับ ฮึบ ออกขวาไปแล้วครับ ได้เหลี่ยมได้ลายนี่ ออกขวาไปเลยครับ ต้องตีวงกว้างครับ เพราะว่าตรงนี้นี่ขึ้นยากหน่อยครับ ชันด้วยแล้วก็แคบครับ ต้องตีวงให้รถได้มีกำลังด้วยครับ FXZ 360 เนาะตัวนี้ อู้ย ขึ้นนี่เสียงลั่นไปเลยครับ ช่วงนี้นี่กำลังทำถนนด้วยครับ ถ้ารถเขาเคยวิ่งนี่เขาจะรู้ครับ นี่ครับ จะจอดอยู่ด้านบนให้รถอ้อยนี่ได้เข้าโค้งมาฝั่งซ้าย โอ้ หลบมาขวาเลยครับ แม่มาตรฐานครับ รู้ใจเนาะ ฮึบ โอ้ย เรียกได้ว่าเปลี่ยนเลนเลยครับ <laughs> เปลี่ยนเลนขึ้นเลยเนาะ เปลี่ยนเลนขึ้น เปลี่ยนเลนลงครับ โอ้ย ดันครับ ดันครับ เสียงรอบนี่ก็ยังใช้ได้ครับอ้อย เพราะว่าใส่ตามกฎกติกาเนาะ ความสูง 3 เมตร 80 ครับ ไม่เกินนี้ก็กำลังก็ยังได้อยู่ครับ ผู้รถเยอะครับวันนี้ เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วน มาเส้นนี้ก็ระมัดระวังด้วยครับ ผาเกิ้งหนองบัวแดงเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ